นี่นะครับ
เอาได้เด้อหนึ่งคลิปนะ
ตอนนี้เรากำลังทำที่พักนะครับ
อืม
เรามาดูพี่แอนกางเต็นท์นะครับผมนี่นะครับบ่าวต้นนอนนั่นบ่อ๋อเห็นจองจับจองแล้ว
ก็กลางมุมเดิมค่ะ
อ๋อครั้งก่อนก็มานอนนี่
ใช่ค่ะครั้งก่อนเราก็นอนตรงนี้นะ
มุมนี้นะ นี่นะครับเป็นเต็นท์พอดีเนาะนอนคนหนึ่ง
เต็นท์เต็นท์นอนคนเดียว
อืมเต็นท์ไม่ใหญ่มากนะครับ
ใช่
กระทัดรัดครับเก็บง่ายพกพาสะดวก
อืม
รองเท้าผู้ใดเนี่ยนี่นะเราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ <laughs> กดกดดันกดดัน
ไปกลางเต้นแล้ว ห่วยสินอนแล้วบ่พี่แอน
สินอนแล้ว <laughs>
กางไว้กางไว้เดี๋ยวจะไปเก็บงานล่างนู่นล่างนี่ให้ช่างเลย
เตรียมไว้เตรียมไว้เผื่อเย็นมามันชุลหุก
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ให้
เน้น ครับผม
ของเก็บอะไร
อืมครับผมนี่ครับก็แต่เนมก็จะในรถนะครับไม่ต้องไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยนะครับ
แต่คิดว่าที่นี่คงจะไม่ไม่หนาวเนาะจ่าเอ็มเพราะว่าดูอากาศแล้ว
เย็นๆแต่ไม่หนาวเท่ากกอก
แมนเก็บ
ได้ไหมกลางคนเดียวได้ไหม
ได้ได้
อ๋อได้นะดูบ่าวต้นแล้วน่าจะใกล้หลับแล้วดูสภาพแล้ว <laughs> ตาเริ่มลืมไม่ขึ้นแล้วทำงานหน่อยบ่าวต้นทำงานหน่อย <laughs> บิ้วหน่อยบิ้วอารมณ์หน่อย <laughs> ต้องกระตุ้นนะครับต้องกระตุ้นบ่าวต้นเนี่ยเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวแพนให้ดูรอบๆเนาะก็ผ่อนคลายนะครับ
พี่ชัยนอนนี่บ่
<laughs> ผ้าห่มที่นอนจะมาครบเนาะ
เรียบร้อยเลย
นี่นะครับพี่แอนพร้อมมากนะครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่นะครับข้างบ้านเนาะ เขินลุงพันธุ์เขิน <laughs> นั่นนะร้องเพลงใส่หนีเลยอ่ะ
ฮะ ไม่หรือว่าเราเสียบไม้ผิด
มันฉีกมันฉีก
ฮะ
เอาอะไรมัดไว้เนี่ย
ประสบการณ์สามสิบปี พอได้วางขา
เต็นมันคือของเจนนี่พึบเลยแป๊บเดียว เดี๋ยวจะซื้อเต็นท์เมืองหอขอบ
ระวังโจ้ระวังระวัง มันฉีกมันฉีก
ประสบการณ์เสือมาบวกใส่เนี่ย
เอาไปเอามาเอามา
หาหมองอยู่หมองเศร้าละ
มันไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ
บ่บอกว่าบ่ได้เปิดสวิตช์ไปกับเบิ่งให้เด้อก็บ่ว่า
มันต้องมีสวิตช์ตัวหนึ่งไว้อยู่ ที่สองเซนหนึ่ง
หาไปบ่ เดี๋ยวป้าจมไปไปก่อนนี่เตะพันไป
เดี๋ยวมีลาเสร็จแล้วเนี่ย
ไปแก๊บแก๊บแก๊บ
สวัสดีครับผม โอ้โห
สอน
น้องด้วยนะคะ
ครับ ยินดีครับผม
บรรยากาศตอนนี้
พี่ร้อง
คนก็
นี่นี่น้องใส่แรง
ก็รีแลกรีแลกแล้วนะคะตอนนี้
ง่ายน้องใส่แรง
พี่ร้องเปิดรายได้เปล่าอ่ะ
ง่าย
มือน้องคิดซีเป็นการทำงานได้มีอุปกรณ์มาให้ใส่
น้องน้องอะไรเนี่ยเก็บไปหนึ่งแล้ว
เสียไป สวัสดีค่ะ
เออ เก็บนางลานอันนึง
บรรยากาศ
โอ้
กูกูแขนบาด
บ่ว่าต้อนรับหรอกครับหากินเองหรอกครับ
ขอบคุณท่านผู้พันพันนะครับ
จักว่าคะแนนจักว่า
ยินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ฝากไทยบ้านนอก เอาลงลงโน
สองสามเรียบร้อย
เอาเอาลง
มันจะขาหัก
มาหักมาหัก
เอาไปเนาะ มามาตัวนี้แล้ว ว่าเอาออกหมดแล้วรู้เสร็จแล้ว
เอาเข้าไปเข้าไป
มามามา
ไปหาหนูบ่ โอ้บ่เป็นหยังผมบ่ยานผมสายเท่า
หนาวปะนั่นทีเดียวเนี่ย
หมอกลงแล้ว
ปากเลย
หนาวครับ
อยู่ไกลเนี่ยผู้ไฟล่ม
อยู่ไก่ผู้ไฟล่มมันหนาว
หมอกลงแล้ว
ไปหาปลาคุณโจ้ไป
เอาก็จะไปหาหนู
อันหาหนูกับส่วนหาหนูหาปลากับหาส่วนหาปลาเมื่ออาจจะได้แบบพัดเพชรตะเศร้า
อืม
คือเรา
ได้ได้แน่นอนนะเนาะ
ได้แน่นอนครับ ถ้าบ่ได้อยู่หันก็สิได้อยู่หลังบ้านนั่นแหละ
เราหาวันนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้
ถ้าถ้าบ่ได้เด้อ
เช้าไม่ได้ตลาด
ตลาด
สิบกิโล
อ๋อหวังผล
หวังผล หวังผลแน่นอนครับตลาดครับผม
นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับนี่ครับลุงพันธ์นะครับผมอยู่ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะครับ ก็ควบคุมมอนิเตอร์นะครับหลายช่องนะครับทั้งของลุงด้วยเนาะ
ครับผมทำแล้ว
ทำแล้วลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดแหง
ผมดอกสะแบงกำลังร่วงหล่น
หอมดอกสะแบงบนภูไฟลมได้ไหมนี่
เออคือ
ปลั๊กนี่เอาไปเสียบปลั๊กให้ได้ครับเปิดไฟมาครับ